ทุกที สิเธอถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป สิเออถึงว่านะสิสงกรานต์ทั้งปีรำกับพี่เรื่อยไป
สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอาร์ตคุณทิพย์นะสวัสดีเพื่อน
สวัสดีค่ะ
อายุยืนรวยๆเฮงๆนะคิงนะ
สาธุ
นะรวยๆเฮงๆอันนี้ก็ขอให้รวยยิ่งหารวยมากเลยคิงก็ต้องเป็นมัน
เอาครึ่งเดียวพอ
และขอลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ เนื่องจากในวันสงกรานต์เนาะ แม่เชฟเนาะแม่แดงคุณทิพย์คุณอาร์ตเนาะเป็นตัวแทนของบริษัทของเราเนาะ
ใช่
ไอ้ King Crab Supply วันนี้วันอะไรเราจะไปดำหัว
วันสงมหาสงกรานต์
ตั้งแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะเทพเทวดาโอ้ยวันนี้ฝีมือใครเนี่ย
ใช่ ฝีมือแม่แดงเอง
โอ้ยมาดูใกล้ๆ
มาดูใกล้ๆใช่ค่ะใช่
อันนี้ทำจากใบโพใช่ไหมแดง ใบโพแท้ๆนะแต่ว่า
ใช่แล้วใช้ต้ม
ใช้ต้มแล้วก็
ให้แล้ว
ไอเป็นเยื่อเนาะเยื่อใบของเขา
ใช่ มีทั้งหมาก
อันนี้ทำด้วยความตั้งใจของแม่แดงนะนี่งานฝีมือเขาเรียกว่างานเครื่องเขินทำจากไม้ไผ่
ใช่ ไม้ไผ่ทั้งหมด
นะคะ อันนี้จะเป็น พระอาจารย์ครูบาพ่อบุญชุ่มเป็นคนเขียนให้ก่อนท่านมรณภาพนะคะ เป็น รวยๆเฮงๆโชคลาภมันมีแล้วก็อันนี้ใครเอามาให้
โชคลาภ
รูปในหลวงงามงาม
อันนี้ ของโรงงานเราเอง
โอ้ สวยมากนะ
แล้วก็กรอบเงินด้วย
โอ้ ทำกรอบเงินให้ด้วยนะ และก็เนื่องจากในวันนี้ก็เป็นวันดีนะเจ้า ก็วันดีตึงว่านะวันดีวันดีมา
อยู่ทุกวัน
วันนี้จะไปดำหัวคนเฒ่าคนแก่ดำหัว
หัวยาย
คนแก่ก็คือตั้งแต่อากงอาม่า
ทุกท่านเลย
ยายแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ตามหมู่บ้านเนาะ เดี๋ยวกันไหวกัน วันนี้เนื่องจากเป็นวันสงกรานต์นะคะหม่าม้าป๊าป๊า
จ้ะ
มาดำหัวพร้อมเป้งเนาะแล้วก็ ขอให้ป๊าม้ามีอายุยืนหมื่นหมื่นปีสุขภาพแข็งแรงมีแต่ความสุขมีแต่ความ รุ่งเรืองเป็นร่มโพล่มไทรของลูกๆหลานๆตลอดไปนะเจ้า
สาธุ
สาธุ
คำอวยพรนี่ก็ขอให้ย้อนกลับไปหา ตัวและอีกอย่างก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองขอให้ทำมาค้าขึ้นขอให้เงินทองไหลมาเทมาขอให้รวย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 ไม่รู้จบ
ทุกๆคนนะ สาธุ
ค่ะทุกๆคนนะคะ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วคือพลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่น สงกรานต์เอ้ามาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึ้งเสียวๆงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวปลิวปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงห่มสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
รำคู่อยู่เคียงพี่ชายหัวใจมันสายโยนสายยายขวาเดินคลายคนพันคลอควันคลอยฟ้าไปค้างไปคาสุขาวดีสวรรค์สงกรานต์แสนสนานสนุกรำแล้วเป็นสุข
แม่เชฟก็มาส่งน้ำพระนะ ในวันมหาสงกรานต์นะคะ ขอให้ทุกท่านที่แล้วก็มาดำหัวผู้หลักคุณแม่ ผู้หลักผู้ใหญ่ ขอให้ มีแต่ความสุขความเจริญชุ่มเย็นเหมือนสายน้ำสิ่งไม่ดีก็ขอให้ ผ่านไปมีแต่สิ่งดีๆเนาะ